สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีเรื่องราวมาเตือนภัยทุกท่าน ใครเคยเห็นบ้างครับที่ว่า เขาจะมีเพจที่ว่าพาทำกำไรอะไรประมาณเนี้ย ผมได้ลองเข้าไปดูแล้วครับ เข้าไปศึกษาดูว่ามันทำยังไง ทีนี้ผมก็อ่ะ ลองลอง เข้าไปในลิงก์มัน มันก็จะมีให้กดเนาะแล้วมันก็เพิ่มเพื่อนเข้าไปในไลน์ เราก็เห็นหน้าเห็นอะไรที่มันเอารูปโปรไฟล์ขึ้นมาในในไลน์ แล้วมันก็ส่งมาว่า สนใจทำกำไรไหมคะอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ถามว่าเออมันทำยังไงมันเป็นยังไงมันเกี่ยวกับการพนันหรือเปล่า มันบอกไม่ใช่ ทางเว็บเรา อ่า คือไม่ส่งเสริมให้ไอ้ลูกค้าเล่นการพนันประมาณเนี้ย ผมก็เลยอ่ะลองดูดิ ก็เลยลองโอนเงินเข้าไปห้าสิบบาททีแรก เพราะว่าขั้นต่ำมันห้าสิบบาทถึงร้อยหนึ่ง ก็เลยลองห้าสิบ มันก็พาเล่นมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งพาเล่นก่อน มันจะเข้าไปมันก็จะเป็นแบบไฮโล ไฮโลอะไรไอร้อยแปดสิบอะไรนี่แหละ ทีนี้ก็ ผมก็ลองเล่นตามมันมันก็จะให้เรากดตามมัน มันจะบอกว่า ตาตาตาเนี้ย ในห้องห้องห้องเบอร์เนี้ย อ่าต้องแทงเท่าไหร่แทงต่ำหรือแทงสูงเท่าไหร่มันก็จะบอกเราเราก็แทงตาม แล้วมันก็จะออกเป๊ะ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  ทีนี้ ก็จะได้เงินมาประมาณ ประมาณร้อยหนึ่ง ประมาณนี้มันถึงจะถอนได้นะถ้าไม่ถึงมันก็จะพาเราทำให้ถึงร้อย มันก็จะบอกให้เราถอนออกเลยพี่ถอนออกเลย เราก็ถอนออกทีนี้เราก็จะได้กำไรอยู่ห้าสิบบาท แล้วมันก็ ที่แรกผมก็หยุดไปนะผมว่าจะเอายังไงต่อ มันก็ทักมาเรื่อยๆว่าไม่ต่อแล้วคะไม่ต่อแล้วคะอะไรประมาณนี้ ไอ้เราก็อ่ะลองดูดิมันบอกรอบต่อมาต้องเป็นสามร้อยถึงห้าร้อยถ้าสามร้อยอ่ะ มันจะได้กำไรอยู่เก้าสิบกว่าบาท แต่ถ้าเติมห้าร้อยอ่ะ จะได้อยู่หนึ่งพัน แปดสิบกว่าบาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดหนึ่งพันแปดสิบหกบาทหรือเปล่าที่มันส่งให้ดู ผมก็เลยอ่ะลองเติม ลองเติมห้าร้อยดูดิ ผมก็เติมเข้าไปห้าร้อยทีนี้ เติมเข้าไปเสร็จ มันก็ส่งลิงก์ให้ มันทีแรกผมถามเลยนะว่าเอ้าต่อเลยเหรอครับต่อเลยค่ะหนูว่างทั้งวันผมก็คิดว่า จะให้เราเล่นกับมันต่อแล้วมันจะพาเราเล่นแบบเดิม ทีนี้มันไม่ใช่ครับ มันจะส่งลิงก์ให้เราไปเล่นมันบอกว่าเป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์มันนี่แหละ ว่าเขาจะเล่นในระดับสูงๆทีนี้เราทำไงเราโอนเข้าไปแล้วอ่ะห้าร้อยอ่ะ ก็เอ้าลองดู เราก็เข้าไปเข้าไปกับอาจารย์มัน อาจารย์มันก็จะ จะบอกเลยว่า เอ้า อ่า เติมห้าร้อยมันต้องมีหกร้อยครับ มันต้องได้โบนัสร้อยหนึ่งว่าอย่างงี้ ไอเราก็เออ อ่ะ เขาก็ถามว่าจะรับโบนัสเลยไหมครับรับเลยครับ เราก็คิดว่าเออเฮ้ยรับโบนัสเลยเป็นร้อยเป็นหกร้อย ก็ไปทำรายการรับโบนัสเสร็จปุ๊บ มันก็ ให้เรามาพาเราแทงทีนี้ โอเค แทงตามมันเลยตาละสามร้อยมั่งห้าร้อยมั่งหกร้อยมั่งแทงไปแทงมาแทงสามตา ได้เงิน ตัวเลขขึ้นมาอยู่พันเก้าร้อยกว่าบาท ใน ในเว็บอะพันเก้าร้อยกว่าบาท ทีนี้ มันก็ให้เรา ทำ step สองทีนี้ต้องโอนเงินเข้าไปอีก อ่าหนึ่งพันบาท ต้องโอนโอนเงินเข้าไปอีกหนึ่งพันบาทนะเพื่อเล่น step สองนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า step สามนะมันจะเป็นสามพันบาท คือเงินข้างในที่เราเล่นได้อะ มันก็มีอยู่แล้วอ่ะตั้งพันเก้าอ่ะ ถ้ามันบริสุทธิ์ใจจริงๆทำไมมันต้องให้เรา โอนตังเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละครับมันเป็น กลยุทธ์ในการหลอกลวงให้เราดูว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้พันเก้าแล้วว่าได้จริงแต่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้กดออกมาเลย ทีนี้ พวกคุณเชื่อไหมครับว่า ผมหยุดตอนนั้นได้พันเก้าแล้วผมหยุด ผมบอกว่าผมขอถอน มันบอกถอนไม่ได้ คุณต้องเล่นให้ครบ step ก่อนอย่างต่ำต้องสาม step แหมมันไม่ให้ถอนนะครับทีนี้เงินห้าร้อยเราอ่ะ มันต้องให้เราโอนเข้าก่อนพันหนึ่งแทนทั้งที่เงินในนั้นมันก็มีมันก็เล่นต่อได้ถ้าเล่นต่อทำไมอ่ะต้องให้เราโอนเข้า โอนเข้าพันหนึ่ง แล้วก็ ต้องเล่นอีก step สามอีกโอนเข้าไปอีกสามพันได้เท่าไหร่ก็ช่างก็ต้องโอนเข้าไปเรื่อยๆถ้าเล่นทุก step อะหมดเป็นหลายหมื่นครับผม บอกเลยนี่เลยครับ กลโกงครับผมแล้วผมบอกมันว่าคืนทุนผมมาผมไม่เอาแล้ว มันก็ไม่ยอมครับมันบอกว่าผมเล่นผิดกติกาของมัน แต่ถ้าผมโอนเข้าโอนเข้าให้มันเรื่อยๆอ่าคุณคิดหรือครับว่า มันจะ โอนเงินกลับมาให้ผม ทั้งทุนทั้งกำไร โอ้โหใครเจอแบบนี้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับผมผมบอกเลยมันไม่ใช่ครับจริงๆถ้ามันบริสุทธิ์ใจจริงๆตังข้างในเราอ่ะเราเล่นได้พันแปดพันเก้าแล้ว มันไม่จำเป็นต้องโอนเข้าไปอีกแล้วครับมันก็เล่นตัวนั้นได้เลย step สอง step สาม step สี่อะไรก็ช่างว่าไป ไม่ใช่ว่า เราต้องโอนเงินเข้าตลอดครบสามครบสามครั้งปุ๊บได้เงินเท่าไหร่ก็ช่างเราต้องโอนเข้าโอนเข้าโอนเข้ามันหมายความว่าไงครับอ่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ ได้รู้ได้เห็นนะครับได้คิดว่าแบบเนี้ยมันมีจริงไหมครับอยู่ดีๆให้เรามาเล่นโอ้ยได้ตังค์ มันไม่ใช่หรอกครับ ตาแรกอะมันมาล่อเราเฉยๆห้าสิบบาทกำไรห้าสิบบาทมันยอมเสีย เพื่อที่จะ ให้เราอะหลงเชื่อมัน แล้วก็ยอมเติมเงิน แล้วพอเราเติมแล้วเราเห็นข้างในมันเล่นได้เยอะแล้วอะ เราก็เสียดายใช่ไหมล่ะ เราต้องยอมโอนเข้าไปอีกตาม step ของมันเรื่อยๆอะสุดท้ายมันก็จะ ถอนไม่ได้เพราะถอนได้ไม่ได้มันอยู่ที่มันเลยครับ ผมลองทำรายการถอนไปเป็นสิบครั้ง มันปฏิเสธการถอนปฏิเสธการถอนมันไม่ให้ถอนเลยครับผม มันเป็นคนดูแลเองทั้งหมดนี่แหละครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ พวกนี้มิจครับผมมิจฉาชีพมาก ๆ เลยครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ